<laughs> happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Chào em, chào em, chào em, chào em. Ai còn, ai còn? Yeah. Like ฮัลโหลดีสามของกิ๊ปากซองวันนี้เากลับเกี่ยมกับนครหลวงจันทร์แต่ว่าตอนชิกับห้องก็ยังอีกตัดหนึ่งก็คือตัดกระยิกเสือเฮาอาซีพากันไปซึ่งการไปตัดกระยิกเสือไม่ใช่เวลาหนึ่งสมองจากตัวเมืองปากซอง น,นี้แผนเฮากับบมิมีอย่างเลยชิวๆกินกาแฟไปเลาะตาดกันยิกเสือแล้วละกับเกมขึ้นรถกลับนะครหลวงแต่ว่าก่อนชออกเดินทางเขาต้องได้มาเติมคาเฟอีนให้ห่างกายก่อนน่อยุทีมนิล่าคาเฟ่กาลังตีเลกกาแฟแซ่บ Get her boots at the corner cafe with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay. ดิมันักแ็งแข็งแม่งแมงันไป่ไรปรถไปเลยไปเลยคิดไปเลยปาดเบืองฝนตกนนทางเข้าเมินๆรถนะครับเกือบเครืองบบยุเท่าก็บพากันตัดสินใจมาฮอจนได้ถตาดกันนี่เสียงเ่างีได้เสียค่าเข้าคนละสี่สิบพันแต่ว่าเขาชีเล่นได้ทั้งหลายตาเลนนี่แต่ว่าซื้อหนึ่งปีแล้วเข้าได้รบนเลย วันนี้ฝนตกอีกแล้วเขาก็เลยมาเล่นภูท่าเขาบอกเลยว่าอยู่หนีอบรรยากาศคู่ดีซึ่งอยู่จุดนี้เพิ่นจะมีแคมแล้วก็มีเต็นท์ี่ยเขาเช้านอนน้ำเหลือ 1, 180, 000, คืนหนึดด่งอยู่แสนแปดสิบปันกิจออเขาบอกวผู้ใหญ่ก็เลยนอนในตนัวเมืองนะเพามานอนอยู่นี่ก็ได้ไม่ส่วนตื่นมาแล้วกันมาอยู่ตากากันอีกเสียงเลยข้ามานอนอกกนี่ก็ชิได้บรรยากาศแบบว่าน,าาน,าานาอนฟังเสียงน้ำตกไหลบนคืนกำลังที่ไปน้ำตกตากกันหยิบจับทางนี้ทางไปนั้นทางไปน้ำตกทางข,งขึ้นวัดชัน เป็นภาพดำตกไม่เลาะตัวยันหนึ่งอันนั้นตัดน้อยไปอีกที นักบูหางเข้าเรือแต่มันไปเข้าทางแบบว่าอีสุนอีบุมบุ่มมุกสิมาได้ย่อ่ะระวังเี้ยโอ้หนึ่งสอง เราไม่ได้ชูไม่หลาอะไรแลเดี๋ยวเอาบ้นเอาเอาบ้จำไไเปจังหวัแก้หนึ่งสองสามอออืออะไรเป็นชุด้ยไก่หัวไก่หัวไหม จากกับมาแต่ปากซองเขาเก่ารถไปคืนแล้วก็ซอกแวกินเข้าอยู่ที่ปากเซเลยเลยแล,แล้วสามมือเขากับพร้อมกับย่างจานาสามมือเนี่ยโคตรคุ้มเลยเพอาบอกเลยว่าทั้งมวลทั้งเหนื่อยแล้วก็ทั้งมังมนน้ำตกโคตรใหญ่เพื่อนความทิพย์โคตรดีบรรยากาศโคตรเยน็นแนะนำเดิมให้ได้มาปากเซมาเลยปากซองโคตรขัดเออแล้วก็ผู้ใหญ่บึงมาห้องตอนจน,นี้นะขอบใจหลาย,ลาย,เลยๆเ้อพราค่อยกับบ้คือว่าชิมีคนเมืองดอกแต่แค่อยากแช์ <Okay. S 1> เขาไปเล่นแสงเขาไปเที่ยวแสง่ะอยากให้มันแบบว่า บาดหนาะเขามาเบิองคืน้นมาเขาผ่านอย่างเนี่ยเขาไปเล่นใส่ใน่ในช่วงนี้ก็เลยอยากขอบใจทุกคนที่เราเบิองมาฮอดเงี้ยมกันเอาเป็นว่าเชื่อน้าชิบไปแส่คอยกันอยากลองมาเห็ดบล็อกอีกบันหนึ่งเดี๋ยวพบหน้าชิบไปแส่หลังเมืองน้ำกันเถอะบ๊ายบาย